เออไกกับเจงจีออนลามอนแก้วเด้อ
นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่อง
จะไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับสำหรับ
Everything is delightful
วันนี้นะครับขบวนแห่
นะครับผมก็
มหกรรมคุยโลกของเรานะครับก็จะเป็นจารึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับของตำบลหนองไฮนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ
อ่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะภาษาไทยก็ทุกสิ่งล้วนน่ายินดีบังเอิญว่า ต้องขอเท้าความอย่างนี้ว่าถ้าเราบอกว่าทุกสิ่งล้วนน่ายินดีเนี่ย
แล้วก็
ระบบเอ่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแปลไม่ตรงตัว
จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปีนี้เราได้จัดร่วมกันกับ
นะครับผมประมาณนั้นก็เลยต้องมีภาษาอังกฤษ เนื่องจากว่า เอ่อ
ทางบุญตุ้มข้าวใหญ่นะครับของบ้านนาโนนนะครับซึ่งยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
เอ่อ มีชาวต่างชาตินะครับผมก็ มา นะครับผมมาถามว่าช่องอะไรถ้าบอกว่าทุกสิ่งล้วนน่ายินดีเนี่ยเขาแป้นพิมพ์เขาไม่มีภาษาไทยเนาะ
นอกจากนี้นอกนอกจากที่เรา
ประมาณนั้นก็
มีขบวนแห่แล้วในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่สิบเก้านะครับ
วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาร่วม อ่าสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของ
เราก็จะจัดงานไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมีมหรสพมากมายนะครับมีการแสดงมีหมอลำนะครับ
บุญ กุยข้าวใหญ่ไหว้ Phra That Nun Duang ซึ่งมี
มากมายให้ท่านได้ชมได้
ที่เดียวแห่งเดียวนะที่มีพระธาตุหนุนดวง
ได้ดูนะครับ ไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับ
อ่าทั้งสิบสองราศีที่ อ่าศรีสะเกษอำเภอ Uthumphon Phisai นั่นเอง
สำหรับท่านใดที่เดินทางมาเที่ยวนะครับมาไหว้สักการะ
นะครับผมก็ มีการประกวด
พระธาตุหนุนดวงของเรานะครับ
ด้วยนะครับผมมีการประกวด
ก็ถือว่า
เอ่อ
ได้
มิสแกรนด์อะไรแบบเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าประเพณีของ
รับ บุญอานิสงส์กลับคืนไปได้บุญกลับคืนไปนะครับแล้วก็ยังได้ดูได้ชมนะครับความยิ่งใหญ่อลังการของ
เอ่อ เขาเรียกว่า ความเขาเรียกว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือแบบ
การขบวนแห่
นางงามของชาว
ของ ชน
ชาวเอ่อกุย
ชาติพันธุ์ ชาวกุยนะครับ
นะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นชาวแบบ เขาเรียกว่า อ่า วัฒนธรรมสานสัมพันธ์ของชาติพันธุ์กุยนะครับผมประมาณนี้ก็
ค่ำคืนนี้นะครับ สักพักค่ำคืนนี้นะครับมีการ
จะมีอยู่อ่า หลายๆประเทศเลยนะผม เห็นว่าเป็นเหมือนวัดบ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้
ค่ำคืนนี้ก็จะมี
แต่ว่าอลังการนะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเนาะ กล้องก็งอแงนิดนึง ไม่ใช่กล้องหรอก Memory Card งอแงนิดนึง ก็เลยทำให้ เอ่อ อาจจะบางช่วงบางตอนที่มันขาดหายไป แต่วันนี้ก็ผมที่ได้มาทำคลิปเป็นสิ่งหนึ่งก็คือว่าเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็เก็บไว้ เอ่อ ไว้ดู เอ่อ ในความทรงจำของตัวเองเนาะ ประมาณนั้นแล้วก็ ก็ดีใจที่ ที่ได้มา เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอน เดี๋ยวผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็จัดงานอยู่นะครับผม ก็จัดยาวเลย ขบวนแรกผ่านไปช้างนะครับผม ก็จะอัญเชิญพระอุปคต นะผมเสด็จ อ่า ไปก่อนแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าผิดพลาดทางเทคนิค เนื่อง เนื่องจากว่า Memory Card อ่า ตัวกล้องไม่อ่าน Memory Card นั่นเอง เกือบเกือบงานเข้านะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการอัญเชิญผ้าห่มเจดีย์ ขบวนพาเหรด แล้วก็ขบวนแห่ อ่า ฟ้อนรำของ เอ่อ เขาเรียกว่าเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ของ เอ่อ เขาเรียกว่าของ อ่า ปุยกุยนั่นเอง นางรำของวัดนาโนนนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็จะมี เอ่อ สุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์กุยจากประเทศกัมพูชา สปป.ลาว เวียดนาม และก็พี่น้องกุยอำเภอต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ประมาณนี้ก็จะแห่มาจาก อ่า ตำบลหนองไฮ แต่ผมก็จะบอก เอ่อ เลยนะครับผมว่าขบวนแรกของช้าง ช้างที่อัญเชิญไปก็เชือกแรกครับผม อัญเชิญพระอุปคต เชือกที่สอง อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ เชือกที่สาม พระวชิระรัตน์รังสีนะผม แล้วก็ขบวนต่อไปก็เป็นเมื่อกี้ที่ผ่านไปก็คือเป็นขบวนธงชาติไทยนะครับผม ธงตุหรือว่าเขาเรียกว่าธงภาพประดับงานนะครับผม แล้วก็ป้ายบุญกุยข้าวใหญ่วัดนาโนนนะครับผม ซึ่ง ซึ่ง เอ่อกำลังผ่า อ่า ผ่านไปแล้วนะครับผม แล้วก็เกวียนเล่ม เล่มที่หนึ่งคือนางงามกุยโลกปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับผม ที่ ที่เราเห็นนี่คือนางงาม เป็นนางงาม เอ่อ พันธุ์ เขาเรียกว่าเป็นเชื้อแล้วกันเนาะ เป็นเชื้อ พูดง่ายๆคือเป็นเชื้อ เป็นเชื้อของ เอ่อ กุยนะครับผม ประมาณชาติพันธุ์กุยนะครับ ที่ ที่ผ่านไป ก็วันนี้ก็จะมีการประกวดต่อไป รับตำแหน่งต่อไป ก็เหมือนกับ เอ่อ นางงามรับตำแหน่งนั่นแหละ นางงามโลกรับตำแหน่งประมาณเนี้ย เออ ปี สองพันเจ็ด มา ปี สองพันแปด ก็ อ่า ประมาณ แต่ผมตัวนี้ คลิปตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม เป็นช่วงกลางคืนเนาะ ก็ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ของ อ่า ขบวนที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ทีนี้มาดูขบวนที่สองกัน ขบวนที่สองกำลังเดินมาเห็นไหม เดินมาแล้วนะครับผม ขบวนที่สองนี่ก็จะเป็นกองยาวคณะที่หนึ่งนะครับผม ขบวนนางรำตำบลหนองไฮ หก เอ่อ หกสิบสอง ท่านนะครับผม ที่เราเห็นเนี่ย หกสิบสอง ท่าน แล้วก็ป้ายกุยบุรีภักดีต่อแผ่นดินนะครับผม กำลังเดี๋ยวก็จะมาตามมานะครับผม อ่า เราก็จะเห็น เอ่อ ความสวยงามของ เอ่อ อันนี้ก็คือหนองไฮ ต้องก็ดีใจนะผม ไม่ใช่ผมเป็นคนไม่ใช่คนศรีสะเกษนะ แต่ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เราได้เห็นวัฒนธรรม เราจะบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นเมืองจุดเด่นอย่างหนึ่ง เป็นเมืองเล็กก็จริง แต่เป็น เอ่อ ชนเผ่าที่สี่ สี่เผ่าเลยนะ เป็นสี่เผ่าที่เราไม่เคยเห็น แล้ววัฒนธรรมเนียมก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะมีคลิปของการ เอ่อ ฟ้อนเหมือนกับฟ้อนแม่มด ฟ้อนผีฟ้าปะ เออ ประมาณนั้น ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ พิธีเนี้ยเหมือนเป็นคำ เอ่อ บ้านผมเขาเรียกว่าเขมรโบราณเนาะ ซึ่ง ซึ่งที่บ้านก็เป็นเนาะ ที่บ้านก็มี ก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับผม ก็แม่นะผมก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับผม ก็นะ ก็จะมีการไหว้เหมือนกัน อ่า แต่ช่วงนั้นไม่ได้ทำคอนเทนต์ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ให้ดูเนาะ ซึ่ง ซึ่งการที่จะจัดงานนี้มัน มันค่อนข้างใช้ ใช้เงินเยอะนะผม เพราะว่ามันคล้ายๆกับว่า เอ่อ เหมือนกับไหว้ผีบรรพบุรุษอะ แล้วก็ต้องมาเหมือนมาเข้าร่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูตอนที่นั่น ก็ไกลอยู่นะ เพราะว่ารอบนี้เขา เอ่อ เหมือนเขาเพิ่งจัดไม่ ไม่กี่ปีนี่เองนะครับผม ประมาณนั้น อืม อ่า ผ่านไปแล้ว ป้ายกุยบุรีภักดีแผ่นดิน อ่า นะครับผม ตามมา แล้วก็จะมีขบวนกลุ่มชาติพันธุ์กุยจากสปป.ลาว เวียดนาม และกัมพูชา ประชาชนตำบลหนองไฮ แล้วขบวนที่สามนะผมเป็นป้ายรณรงค์ภาษาแม่ อ่า ขบวนชากสามเชือก สาธิตการคล้องช้างป่า สยามบรรพบุรุษของชาวกุย อันนี้ก็คือน่าจะอยู่ทางด้านหลังเนาะ ที่เราจะเห็นช้างอยู่ทางด้านหลังเลยนะครับผม เออ แล้วก็การแสดงวัฒนธรรมของชาวกุย ป้ายอารยธรรมกุย เกวียนคันที่สองคือการแสดงวิถีธรรม วัฒนธรรมของชุมชนของกุย ข้าวหรือพันธุ์พืชธัญญาหารที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ครับ ที่ว่าเดินผ่านไป แล้วก็จะมีกองยาวคณะที่สอง ขบวนนางรำจากเมืองจันทร์ แล้วก็กลุ่มเครือข่ายจากกลุ่มอื่นๆ ของพี่น้องที่ว่าได้มาร่วมสร้างสรรค์กันเนาะ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ กี่ประเทศอะ กัมพูชา เวียดนาม สสปลาว เอ่อ แล้วก็ประเทศทั้งหมด สี่ รวม รวมประเทศไทยด้วยเป็น สี่ ประเทศ ซึ่งไม่ธรรมดาทีเดียวเลยนะครับผม ผมก็ทึ่งเหมือนกัน ทึ่งเหมือนกันที่ ที่ ที่ได้มาเห็น อ่า นี่แหละครับผม เป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการสาธิตของการคล้องชะ อ่า คล้องช้างป่าสมัยบรรพบุรุษของชาวกุย ที่เราเห็น เขาจะเหมือน เหมือน เหมือนมีหวายนะ เขาจะใช้หวายในการคล้องเนาะ ประมาณนั้น เขาก็จะมีพิธีต่างๆของเขาอะไรแหละครับผม อ่า เสร็จแล้วก็ขบวนที่สี่จะเป็นขบวนหกล้อประดิษฐ์เครื่องมือการทำการเกษตรดั้งเดิม เครื่องใช้ เครื่องใช้ในครัวเรือน แต่รู้สึกว่ารอบนี้เขาเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนแผน เนื่องจากว่าเอาเป็นรถไถแล้วก็ใช้ เอ่อ เกวียนแทนนะครับผม ประมาณนั้น ประดับประดาด้วยเครื่อง เอ่อ เครื่องจักสาน เอ่อ สินค้าชุมชนต่างๆ ที่เราผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ก็จะมีป้ายชุมชนนะครับผม เกวียนที่สามก็แสดงถึงความสำ เอ่อ เขาเรียกว่าสำเร็จในการจัดนะครับผม จัด เอ่อ พจนานุกรมภาษากุยนะครับผม เอ่อ เกวียนที่สี่ก็จะเป็นผ้าห่ม Phra That Nun Duang ที่ เอ่อ เราจะได้เห็น เขาจะเรียกเป็นเกวียน เป็นเกวียนเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เดินมา อ่า ก็คือเป็นการแห่ ผม ถ้าผมใช้ศัพท์ยังไงขออภัยนะ มันก็คล้ายแบบว่า เหมือนเราก็ไปแห่ผ้าจับผ้า ผมก็ไปจับเหมือนกันเนี่ยอยู่ในกล้อง ผ้าสีเหลืองครับผม ผมก็ไปจับเหมือนกัน ไป ไปร่วมบุญกัน สาธุ แล้วผมก็เป็น เขาเรียกว่า ขบวนน่ะกว่าจะเดินมาก็ใช้เวลานาน เนื่องจากว่าประชาชนข้างๆ อ่า พี่น้องนะผม เขาก็ อันนี้เป็นวันมาฆะพอดีเนาะ ประมาณนั้น อืม วันพระใหญ่ ใช่ไหม วัน วันมาฆะ อืม ทีนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า อืม เขาจะจัดแบบว่าวันมาฆะพอดีเนาะ ก็จะมี จริงๆ ถ้าว่าจัดทุก เอ่อ ถ้าจัดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะกว่านี้ คนจะแน่นข้างทางเลย เพราะว่าหนุ่มสาววัยรุ่นเด็กๆเขาก็จะมาดูกัน ซึ่งอันนี้ก็คือช้างเขาก็จะมาเดิน คือ คือ เอ่อ ต้องบอกว่าอย่างงี้ ผมเสียดายเหมือนกันเนาะ ไม่ได้ให้ประชาชนดู ไม่ให้พี่น้องดู เนื่องจากว่ามันผิดพลาดทาง Memory Card ทางกล้องนิดหน่อยนะครับผม เกือบ เกือบ เกือบจะตายหลัง นิดเดียวเองนะครับผม คือช่วง ช่วงที่แบบว่าเขาทำบุญเนี่ย เราก็จะเอาเงินน่ะใส่ไป ยื่นไปใน ยื่นให้กับช้าง ช้างเขาก็จะเอางวงมาจับเงิน แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ไปยื่นให้ข้างบน นั่นคือเงินทั้งหมดที่ ที่เรา ที่ช้างเอาไปเป็น เป็นเงินของ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ไปร่วมบุญนะครับผม ไปร่วม ร่วมบุญทั้งหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้ ก็น่ารัก แต่ก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย คนมันเยอะ แล้วทีนี้ก็ยื่นให้ช้างอะ แล้วช้างก็หยิบเอา แต่ละคน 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 อุ๊ย มีความรู้สึกว่าเหนื่อยแทน แต่ แต่คิดว่าเขาก็คงจะภูมิใจเนาะ แต่เขาพูดไม่ได้ ผมคิดว่าช้างก็รู้นะผมว่า อ่า เรามางานบุญแล้ว แล้วช้างเขาน่ารักมาก ๆ เนาะ ประมาณนั้น แล้วก็เขาก็ดูแลช้างดีนะผม ถ้าท่านใดที่ว่าดูคลิปอย่า เอ่อ นะ อย่าบุลลีกันนะครับผม ประมาณนี้ อย่าบุลลีช้าง อย่า อย่าบุลลีแบบ แบบประมาณนี้ คือว่า เอ่อ คือเขาดูแลช้างดีมากๆนะครับผม ในการเดินพื้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ก่อนที่ว่าจะมีนางรำหรือว่ามีช้างเดินเนี่ย เอ่อ เทศบาลเขาจะเอาน้ำมารดก่อน มารดอยู่ รดจนให้พื้นมันเย็น แล้วก็จะเดินครับผม ช้างก็จะเดินสบาย ประชาชนก็จะเดินสบายนะครับผม แล้วก็ เสร็จจากงานแล้ว เดินไปเนี่ย เขาก็จะมีน้ำให้ช้างด้วยนะครับผม เขาก็จะถาม เอ่อ ผู้ดูแลช้างว่า ช้างหิวน้ำหรือเปล่า เอาน้ำไหม มีน้ำให้ช้างนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ต้องให้ ให้ ให้ช้างกินน้ำ อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น แต่ว่าคนที่เลี้ยงช้างเขาก็จะรู้นะผม พอถึงเวลาเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็ เอ่อ พาช้างไปในที่ที่ ที่ดูแล แล้วก็ให้น้ำ ให้อะไรกิน แล้วก็ให้อาหารแบบดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม เขา เขาดูแลช้างดีนะ เพราะว่าเป็นช้างที่ อ่า สำหรับทำพิธีนะครับผม ก็ช้างก็น่ารักเนาะ ถ้าเราได้เห็นแบบ อื้อฮือ อ่อนน้อมมากเลยนะ ประมาณนั้นคือ ต้อง ต้องชื่นชม เอ่อ ผู้ที่ดูแลเลี้ยงเนาะ ในการฝึกฝนว่า การฝึกฝนมาดี แล้วก็ ทุกครั้งที่ผมได้เห็นสัตว์เลี้ยงผม ขอบคุณเขานะ ขอบคุณสัตว์เลี้ยง ขอบคุณ ผมว่าเขา เขามีพลังงานที่ดีอะ มีพลังงานที่ดี ดีมาก ๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่ ถ้าพูดง่าย ๆ ก็บางคนก็จะว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ใช่ไหม แต่ในความคิดผมว่าเขาไม่ใช่ เขาแทบจะเหนือกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะเขาลงมาเกิดเพื่อ เพื่อ เอ่อ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเรา เกื้อกูลเรา แล้วก็ให้อบอุ่นกับเรา ให้ความรักกับเรา นะครับผม ผม น้อยมากที่ผมจะเห็นสัตว์ทำร้ายเรา อย่างสุนัขผมเลี้ยงมาผมก็ไม่เคยโดนกัด เขา เขาจะไม่ทำร้ายเจ้าของ เขาจะไม่ทำร้ายผู้อื่น อืม แต่ว่าเขาจะทำร้ายก็ต่อเมื่อเราไปทำร้ายเขา ประมาณนั้น อืม สิ่ง สิ่งที่ผมได้ ได้เจอะเจอนะ แต่ถ้าเป็นช้างตกมัน อันนี้ เออ มัน มันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติของเขาเนาะ เขาก็ไม่อยากยุ่ง เหมือนกับเราปวดฟันมาก ๆ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่าพูดกับฉันเยอะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น <chuckles> โอ้ นอกเรื่องแล้ว อืม นะครับผม ก็วันนี้ก็ผมก็ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะครับผม ทั้งทุกประเทศ ดีใจที่เราได้มาผูกบุญสัมพันธ์กับ สสปป.ลาว อ่า ได้มาผูกบุญ ส สัมพันธ์กับจังหวัด เอ่อ ประเทศเวียดนาม แล้วก็ได้มาผูกบุญสัมพันธ์กับกัมพูชา แล้วก็ตำบลหนองไฮ แล้วก็พี่น้องทั่วภาคส่วนทั้งบุรีรัมย์ สุรินทร์ มาด้วยกันนะครับผม มา มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ก็ต้องขออนุโมทนาในการครั้งนี้บุญกุศลใดที่เราได้ทำมานะครับผม ก็หนุนส่งให้กับ เอ่อ โลกใบนี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับผม ทุก เอ่อ ทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะครับผม ล แล้วก็ทุกสิ่งนะครับผม ก็มีโอกาสได้ อ่ เขาเรียกว่าได้บำเพ็ญธรรมอยู่ในยุคพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมนี่ไง ผ้าห่มเจดีย์มาแล้วผมก็ไปแตะอยู่นะผมอืมครับผมก็ขอให้ได้มีโอกาสได้กราบรับวิถีธรรมนะอยู่ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ ให้ได้รับวิถีธรรมแล้วก็ได้บำเพ็ญธรรมแล้วก็อยู่ในเส้นทางธรรมแล้วก็ได้เปิดตาดวงตาที่สามแล้วก็ให้ตื่นแจ้งอย่างฉับพลันทันทีทันใดด้วยบารมีของพระศาสดาทั้งห้านะครับผมก็อ่าหนุนส่งหนุนช่วยอำนวยอวยพรอวยชัยนะครับผมองค์เทพเทวาพญานาคนะครับผมปู่ย่าธาตุนาคีนะครับผมปู่ย่าพญานาค ทุกสาย จิตวิญญาณช่วยหนุนส่งผลักดันให้งานธรรมะอ่าเขาเรียกว่างานพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบทอดไปรุ่นสู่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 รุ่นจน มิประมาณนะครับผมก็ประมาณนี้เราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการถ่ายทอด สิ่งที่ผมได้พูดออกไปเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้มานะครับผมแต่ผมเคยมาทำบุญอยู่เนาะประมาณนั้นถ้าใครมา Phra That Nun Duang ไปซื้อแผ่น แผ่นเขียนดวงอะนะครับผมเขียนชื่อของเราป้ายป้ายทองป้ายเหลืองอะอ่านะครับผมขึ้นไปเสร็จแล้วเราเขียนชื่อของเราเขียนชื่อของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเอาดวงของเราเนี่ยขึ้นไปฝากไว้ที่ Phra That Nun Duang ขึ้นไปให้สุดยอดเลยนะครับผมแล้วไปฝากไว้นะครับผมประมาณนี้อืม อ่าเกวียนที่สี่ก็จะเป็นเกวียนที่อย่างที่บอกไปเขาจะเรียกเป็นเกวียนเนาะก็คือเป็นขบวนของอ่า ห่มผ้าธาตุหนุนดวงแล้วก็คณะกองยาวคณะที่สามนางรำจากอำเภอต่างๆนะครับผมแล้วก็กลุ่มเครือข่ายของแต่ละอำเภอกองยาวคณะที่สี่ก็เป็นนางรำของอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับผมแล้วก็ การแสดงต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเสร็จแล้วเขามาตรงนี้ปั๊บเขาจะไปเวียนเวียนสามรอบอีกทีหนึ่ง เวียนสามรอบนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลก็ เป็นแห่งเดียว ในโลกเลยก็ว่าได้ขอพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นพระธาตุหนุนดวงเป็นพระธาตุที่ ควบคุมทั้งเอ่อสิบสองราศีแล้วก็งานนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเอ่อ ถ้าผมกำหนดการที่ผมเห็นนะครับผมก็คือว่าเอ่อรอง รองนายกรัฐมนตรีนะครับมาด้วยนะครับผมมามาเป็นพิพิธีเปิดงานในการครั้งนี้ถึงได้บอกว่าถ้าอ่ารัฐมนตรีมาแล้วงานนี้ไม่ธรรมดาเป็นเป็นเหมือนแบบดูเราดูเห็นเหมือนเล็กๆแต่ไม่เล็ก
ต่างนะครับ นี่คือความงดงามความยิ่งใหญ่นะครับ
นะครับผมแล้วก็อลังการงานสร้าง
ในงานบุญคุ้มข้าวใหญ่
นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เขาจะมีการแสดงเนาะอืมแต่ปีนี้จะจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆนะครับผมแล้วก็
ไหว้พระธาตุหนุนดวงมหกรรมกุยโลก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม มีการประชาชนให้กินข้าวมีเวทีให้ชม นะครับผมก็มันก็ดีนะแต่ว่าถ้าสำหรับสายคอนเทนต์อย่างเราการได้ชมไม่จำเป็นต้องสายคอนเทนต์หรอกเอ่อบางทีเราก็อยากเห็นการแสดงที่มันชัดเจนกว่านี้แต่บังเอิญว่าเวทีมัน
ตอนนี้ถ้า
เวทีกับเขานั่งกินข้าวตรงนั้นมันก็เลยทำให้
ช้างนะครับเข้ามาในในบริเวณวัดนะครับ
เราเข้าไปไม่ถึง
นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพด้วยความระมัดระวังนะครับ
ในในในส่วนของตรงนั้นสักเท่าไรแต่ด้วยที่ว่าผมใช้กล้องที่มันสามารถซูมได้เราก็จะเห็น
ก่อนช้างจะ
นะครับผมประมาณนั้นอืม
นำช้างไปยืนทางด้
อันนี้ที่พูดให้ฟังคือตอนการแสดงตอนกลางคืนนะครับผม อ่า อ่า ผมจะให้ดูบรรยากาศช่วงกลางคืนนิดนึงเนาะ อืม อันนี้เราก็จะเห็น เอ่อ ผมมาถ่ายให้ดูตอนที่ว่า เขาแห่มาแล้ว พอแห่มาปั๊บเนี่ย เขาจะมาเวียนตรงเจดีย์ Phra That Nun Duang ประมาณสามรอบนะครับผม เราก็จะเห็นช้าง ประชาชนก็จะเอาเงินให้ช้าง ช้างก็จะเอาให้ เอ่อ ผู้ดูแลช้าง เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เนาะ เอ่อ ให้นะครับผม เงินตรงนี้ก็จะเป็นเงินที่เหมือนกับเป็นการผูกบุญสัมพันธ์ เป็นการที่ เอ่อ สิ่งดีๆเนาะ ประมาณนั้นก็มี อืม พระเกจินะครับผมขึ้นเสด็จขึ้นข้างบนนะครับผม ก็เป็น เอ่อ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะ เป็น เป็นต้นแบบต้นอย่างให้กับประชาชนเลยทีเดียว แล้วผมเป็น เอ่อ พระครูที่ เอ่อ เรียกว่า เอ่อ ประชาชนเคารพนับถือนะครับผม ก็มาหลากหลายนะครับผม มา มาแบบมาร่วมด้วย มาเราก็ได้ เอ่อ ได้รับพลังงานบารมีไปด้วยกัน รับ อ่า สิ่งดีๆเนาะ เราก็ได้ มันเป็นพลังงานที่ดีอะ สิ่งที่เราได้เห็นเราได้มาผูกบุญสัมพันธ์ ผมถึงบอกว่าการที่เราไปไหนก็ช่าง
ขบวนถัดมานี้เป็นริ้วขบวนนางงามกุยโลกปี
เราดูทีวีเราทำบุญด้วยอินเทอร์เน็ต
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
เอ่อสแกน คิว อาร์โค้ด เอ่อ ทำบุญให้วัดนั้นให้วัดให้วัดนี้ให้วัดนู้น
ที่ท่านได้เห็นอยู่ทางด้านทิศเหนือ องค์ปราง Phra That Nun ดวง
ที่นั่นที่นู่นที่นี่ อืม
เป็นมิสกุยเวิลด์
มันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
หรือนางงามโลกนางงามกุยโลกปี
แต่สิ่งที่ดีที่สุดถ้าเราไปสถานที่จริง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่มีการประกวดอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ปีที่แล้วนะครับเธอมายลโฉมความสวยงาม
มันแตกต่างกันมากเพราะ เราได้ผูกบุญสัมพันธ์กับหลายๆคน เนี่ย อย่างวันนี้ผมไปปั๊บ
ในฐานะทูตวัฒนธรรม
ผมก็บอกสาธุข้าพเจ้าขอ
วันนี้เธอจะได้อำลาเวที
อนุโมทนา บุญกับพี่น้องทุกท่านณ สถานที่แห่งนี้ เห็นไหม เราก็ได้อธิษฐานผูกบุญสัมพันธ์กับพี่น้องทุก ทุกคนแล้ว ใน ใน ในที่นี้แล้ว เข้ามา หนึ่งหมื่น คน เราก็ได้ผูกบุญสัมพันธ์ หนึ่งหมื่น คน ทำไมถึงบอกว่าให้ ให้ผูกบุญสัมพันธ์กับหลายๆ เมื่อเวลาเราได้ผูกบุญสัมพันธ์ เมื่อเจอเจอเหตุภัย ภัยพิบัติหรือว่า อ่า
นะคะที่กำลังผ่าน
เหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเนี่ย
หน้า
มันจะมีคนมาเกื้อกูลเรา
ท่านผู้มีเกียรติไปนะคะก็จะเป็น
แต่การที่จะเกื้อกูลมัน
ริ้วขบวนนะคะที่เป็นของ
มันมีคำว่า มีบุญสัมพันธ์ มันมีคำว่าตื้น
นางงามกุยโลกของเรานะคะ
เขิน ลึกกลาง
และที่กำลังร่ายรำอย่างสวยสดงดงามนะคะที่เห็นอยู่นะคะ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าบุญสัมพันธ์แบบรากลึกเลย ก็เป็นบุญสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับ
นะคะก็จะเป็นพี่น้องของชุมชนเรา
เหมือนเอาชีวิตต้องค้ำประกัน เหมือนกับการรับธรรมะ
นะคะด้วย
เราต้องเอาชีวิตค้ำประกันนี่คือเป็นการบุญ
ความเป็นอัตลักษณ์
เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่รากลึกเคย
ความสวยสดงดงามค่ะ
เคยทำอะไรไว้ชะ ไม่รู้อะ ต้องแบบเหมือนเอาชีวิตกับชีวิตแลกกันไว้นะครับผม แต่ถ้าเป็นบุญสัมพันธ์ที่แบบเกื้อกูลกัน ก็จะเป็นสัมพันธ์ที่แบบว่า เอ่อ ในอดีตชาติเราเคย เอ่อ ร่วม ร่วมทุกข์ร่วมสุข เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงได้มีการเกื้อกูลกัน เช่น เราอาจจะอยู่กับสามีภรรยา
การร่ายรำนะคะก็
เราก็ได้มีการเกื้อกูลกันนะครับผมประมาณนั้น
ไม่มีความ เหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าทุกคนมาด้วยความ
เออ นะครับผม หรือว่าได้มีเพื่อนฝูง หรือว่า
ตั้งใจนะคะแล้วก็เกิดมนต์เสน่ห์ที่สวยงาม
ได้เจอ เอ่อบัดดีที่ดี นะครับผม ประมาณนี้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยา
นะคะสำหรับบ้านเรา
เป็นบัดดีคำว่าบัดดีก็ไม่ใช่ว่าสามีภรรยาเสมอไปนะ
นะคะถือว่าเป็นความ สามัคคีความรักนะคะ
บัดบัดดีก็เป็นเหมือนกับเป็นเพื่อน
ที่เกิดขึ้นมานะคะจากอัตลักษณ์ของชุมชนของเราเองนะคะ
เป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยช่วยเหลือ เอ่อ ให้คำปรึกษาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะครับผม อืม มันถึงได้ว่า เราถึงว่าให้ผูกบุญสัมพันธ์น่ะ เหมือนกับวันนี้เราเห็นทีวี เราเห็นพระเจ้าอยู่หัว
นะคะปีนี้ถือว่า
เสด็จไปนู่นไปนี่นะครับผม เราก็สาธุ
งาน
เห็นพระเทพแล้วก็ตื้นตันใจ
กุ้มข้าวใหญ่ไหว้ Phra That Nun ดวงก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
สาธุ แต่สิ่งที่เราได้ไปเจอพระองค์ท่าน
นะคะเรามี
ขอ ขอ ขออนุญาตนะครับผมแบบตัวเป็น
ช้างนะคะจำนวนเจ็ดเชือก
ๆเลยอะ ได้ไปเห็นบารมีของพระองค์ท่านได้ไปชม
นะคะนำริ้วขบวน แล้วก็ตามด้วย
ฉายาลักษณ์ ได้ไปชมบารมีแบบตัวเป็น ๆน่ะ
พี่น้องประชาชนกลุ่มนางรำ
นั่นคือเราได้เห็นบารมีของพระองค์ท่านแล้วเรา
จากหลายพื้นที่หลายอำเภอในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
พลังงานมันต่างกัน ความปิติยินดีมันต่างกันมากๆ
โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกุยของเรา
อ่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมัน มันมันสะเทือนถึงตัวเอง
นะคะ
เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเราก็เห็นแต่ทีวีเนาะ แต่มีครั้งหนึ่งที่ผมได้สละ ไปงานชัก ชักพระ ชักพระที่สุราษฎร์ธานี ได้ไปผูกบุญไหว้พระ หนึ่ง วัน เรา ส เรา ท ได้รับน้ำมนต์ หนึ่งร้อยสิบเก้า วัดเลยนะ มาตั้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า วัด แล้วได้ใส่บาตร หนึ่งร้อยสิบเก้า วัดในวันนั้น ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก ๆ แล้วเรากลับมาที่กรุงเทพ แล้วเราก็จะมาดูขบวน ขบวนแห่เรือพยุหยาตราทางชลมารคในตอนนั้นเนาะ ก็ ในวันที่ซ้อมก็ไม่ได้ดู กะว่าถ้าวันที่ซ้อมเราได้ดูปั๊บ เราจะตีตั๋วกลับศรีสะเกษเลย แต่บังเอิญว่าเหมือนเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ฝนตกหนักทำให้เรา ไปดู แต่ว่าขบวนเขายกเลิกไป เราก็เลยไม่ได้ดู ทีนี้เราก็เลยไปดูวันจริง แล้ววันจริงเรา เราไปแบบ ที่ไหนก็เต็ม ที่ไหนก็เต็ม แต่บังเอิญว่ามันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบดลบันดาลใจให้เราไป เอ่อ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ม.ธรรมศาสตร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมจำชื่อตรง อ่า เขาเรียกว่าตรงสนามหลวง อา ผมไปอะ แล้วไปเจอจุดที่บรรยากาศดี แล้วก็ได้ทำเลดีมาก แล้วก็ถ่าย เห็นพระฉายาลักษณ์ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เห็นพระราชินี เห็นเชื้อพระวงศ์หลาย ๆ พระองค์ เรา ในส่วนของตอนที่เราได้เห็นนะ ก่อนที่เรือจะมาเนี่ยพูดให้ฟังเนาะ นกอะบินมา อ้อมวนที่เรือ เรือพระที่นั่ง วน ๆ ๆ พอแต่ แต่พระองค์ท่านนะ เรือพระองค์ท่านเดิน ผ ไอ้ พายผ่านไปนะ เห็น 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 เห็นท่านหมดเลยอะ มันขนลุกซู่ บารมีมาแบบ อื้อฮือ มัน มัน มันสุด ๆ อะ มันต้องสัมผัสเองถึงแบบว่าเราได้ไปเห็นจริง ๆ อะ มัน มัน มันอะไรที่มันอลังการ ถึงได้แบบว่ามีโอกาสให้ไป ได้ผูกบุญสัม เนี่ย เราผูกบุญสัมพันธ์ อันนี้ให้ดูบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศที่ช่วงกลางคืน ซึ่งเราได้เห็นแล้วเราก็ชื่นใจ แล้วเราก็ได้ดีใจที่ว่า เอ่อ ประเทศอื่นได้มาเยี่ยมเยียนประเทศไทยเรา เราก็หวังว่าถ้ามีโอกาสเราก็ได้ไปเยียบ เยียนประเทศอื่นบ้าง ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลในการครั้งนี้นะครับผม ก็ฝากช่องน้อย ๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ